และกวางก็ได้ล้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในส่วนของการล้างหน้านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้กวางก็ใช้เป็นตัวของ Cleansing and Toning Lotion ตัวนี้ของบูธนะคะ ตัวนี้ก็100กว่าบาทเกือบ200เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็แต่แบบใหม่ที่กวางสั่งมาลองเนี่ย มันจะเป็นของตัว Faith in Face นะคะ ชื่อ TRULY WATERLY Cleansing Water ตัวนี้นะคะ ซึ่งนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่อัพไซส์จาก 300 เป็น 500 ml นะคะ ใหญ่มากนะคะ ดูเทียบจากขนาดมือ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่สามารถใช้เป็น Cleansing and Toner ซึ่งสามารถใช้เป็นตัว Toner เตรียมผิวก่อนรับการบำรุงได้ก่อนที่เราจะลงเซรั่มหรือลงครีมอะไรเราก็ต้อง ลงผิวด้วย Toner ก่อนนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเทใช้ดูกันเลยค่ะ อาจจะต้องเปิดด้านในก่อนนะคะ เต็มหน้าเลย โอเค เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาเข้าไปอย่างเดิม หยอดใส่สำลีนะคะ เหมือนกับการ cleansing ปกติเลยค่ะ แล้วก็เช็ดผิวหน้าได้เลยนะคะ
Me and pulse me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only
ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ เหมือนน้ำเปล่าธรรมดาเลย ลงผิว ก็ ไม่เย็น ไม่เย็นเหมือนตัวก่อนอันนี้ใช่อาจจะเป็นที่ส่วนผสมไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เหมือนมีแอลกอฮอล์ด้วย จะมีกลิ่น
Arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
อย่าลืมว่าการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าหรือน้ำสบู่หรือสบู่ใดๆก็ตามไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ พวกเครื่องสำอางในกรณีที่การมีการแต่งหน้าก็อาจจะต้องทำการ cleansing เพื่อการทำความสะอาดที่ล้ำลึกเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้กวางก็น่าจะ เช็ด ครบแล้วนะคะ เช็ดทั่วแล้ว ก็มีสิ่งสกปรกออกมานะคะ ตามปกติ ก็ต่อไปก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลงเซรั่มต่อก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ตัว Toner แห้งกับผิวหน้าก่อนนะคะ ถึงจะลง Toner อะไรต่อ นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น สำหรับตัว TRULY WATERLY Cleansing Water ตัวนี้ค่ะ ในระยะยาวก็อาจจะใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่า เรา ใช้แล้วก็มีอาการแพ้อะไรหรือเปล่านะคะ แต่เบื้องต้นก็โอเคค่ะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ตัวนี้ ใช้ได้ค่ะ